語れない、眠れない、とろいめない。あなたの見てる正体。
ตอนนี้นะครับในสำหรับ ซูซูกินี่ Carry นะครับคันนี้เปลี่ยนตู้แล้วนะครับมาดูครับว่าสวยงามแค่ไหน นี่ <laughs> ต้องบอกว่าตู้เนี้ยอารมณ์แบบตู้ขายไอติมอะ เปิดได้สองข้างเฮ้ยเปิดได้สามข้างเลยอะ สองข้างข้างหลังอีกเปิดได้ด้วยโห เดี๋ยวไปดูครับไปดูข้างหลังกัน นะครับ
ว่าไงครับ
เป็นไงครับต้องบอกว่าคันนี้ชอบมากเลยใช่ไหม
ชอบชอบชอบใจรักเลย
รุ่นนี้คืออยากได้เลย
ได้
แลกกับรถน้ำไหม
ได้ได้ได้
นั่นแน่ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับเราย้ายตู้มาเปลี่ยนแล้ว
ก็กำลังทำทรงอยู่ครับ
ทำทรง
จัดทรง เก็บงานบุกงานอะไรพวกนี้
อ๋อ แล้วเปลี่ยนยากไหมครับ เปลี่ยนยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับเพราะรถ
มันต้องบอกว่าตายตัวใช่ไหม
ครับครับใกล้เคียงก็ดัดแปลงนิดหน่อยครับ
อ๋อ ดัดแปลงนิดหน่อย
เป็ด
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ผมเห็นบานสไลด์นี่เปิดได้สองข้างแล้วเปิดฝาท้ายได้อีก
ใช่ครับโหเยี่ยมเลย
อันนี้ คือตรงรุ่นเขาเลย
ใช่
คือเวลาเมียมาด้านนี้ก็หนีมาด้านนี้
ครับครับ
เมียน้อยขึ้นด้านโน้นได้
วิ่งรอบรถได้เลยครับ
โอ้อย่างนี้แจ๋วอะเด็กอย่างนี้
สบายเลย
จุดยึดข้างล่างครับจุดยึดข้างล่างเป็นยังไงมั่ง
ก็ยึดเต้าทำเต้า
ครับ
ถ้าตำแหน่งไม่ตรงก็ย้ายเต้ายึด
อ๋อตำแหน่งเดิมหมดเลย
ไม่มีปัญหาครับ ครับครับ
ออกมาจะหล่อไหมเนี่ยถามก่อน
รออยู่แล้ว
นั่นแน่
ดูคนทำก็แล้วกัน
หล่อ นั่นแน่มีขู่ด้วยมีขู่ด้วยบอกให้ดูคนทำนะครับคันนี้นี่ต้องบอกว่าน่าติดตามนะ
เยี่ยม
นี่ให้ดูซากกระบะเก่าก่อนครับไปดูซากกระบะเก่าก่อน เป็นไง ออกมาแล้วครับ ใครสนใจกระบะลอยนะครับใครสนใจกระบะลอย อันนี้ได้เลยครับนี่คือซากกระบะเก่าเวลาถอดออกจริงๆก็จะถอดออกแค่ตามตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ย้ายของใหม่มาวางนะครับชุด service ห้องเครื่องก็อยู่เหมือนเดิมนะครับไป คันนี้หล่อแน่นอน กำลังถามลูกค้าอยู่นะครับว่า เลือกเป็นสีอะไรเอาเป็นสีแบบไหนนี่ น่าจะต้อง ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยแหละ นะครับฝากติดตามด้วยสำหรับ ซูซูกิคันนี้นะครับไป ติดตามชมกันครับ